คือองค์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นปัญญาธิกะ มนุษย์ร้อยปี องค์เนี้ย ปัญญาธิกะเนี่ย ท่านสร้าง หน่อพุทธภูมิสร้างผู้ที่ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าประมาณไม่ได้ องค์เนี้ย สร้างมนุษย์ให้ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าเป็นพระปัจเจก มากมากกว่าทุกองค์ มากกว่าวิริยะหรือมากกว่าศรัทธา เพราะวิริยะเนี่ยมนุษย์ แปดหมื่นหรือแสนปีพวกเนี้ย เสวยบุญอย่างเดียวนะ มีแต่ มีแต่โลกมีโลกสองสองโลก คือโลกเกิดกับโลกตาย <laughs> ไม่ต้องทำมาหากินเลย อยู่ด้วยบุญตลอดชีวิตลองคิดดูเลย มันไม่เหมือนยุคนี้ยุคนี้มัน เจ้าว่าดีก็ไม่ใช่เจ้าว่าไม่ดีก็ไม่ใช่คือมีดีสุดๆเลวสุดๆมันมองได้สอง สองคลื่น ไม่ใช่เจริญแล้วก็ไม่ใช่เสื่อม มันมีสองคลื่น แต่ถ้ายุคเจริญทางศีลธรรมคือยุคพระศรีไง